สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะครูเฟิร์นจะพาทุกคนมาสร้างซับไตเติลให้กับวิดีโอของเรานะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เวลาที่ต้องมานั่งพิมพ์ซับไตเติลนะคะ ฟังไปกดหยุดแล้วพิมพ์ ฟังไปกดหยุดแล้วพิมพ์นะคะ แบบนั้นเสียเวลามากๆนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นมีเทคนิคมามอบให้ทุกคนนะคะ ใช้เวลาทำซับไตเติลไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็จะต้องไปเอ่อเตรียมแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะคะ ชื่อว่า CapCut นั่นเองค่ะ ก็เข้าไปที่ CapCut ตัวนี้เลยนะคะ ไปดาวน์โหลดที่ Play Store App Store ได้เลยนะ เมื่อเข้ามาที่ CapCut เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นคำว่าแก้ไขที่อยู่ที่มุมด้านล่างตรงนี้เข้าไปที่แก้ไขได้เลยอ่ะเมื่อเข้ามาที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่ตัวนี้ค่ะคำบรรยายที่เป็นตัว A ตัวนี้นะคะคำบรรยายนะคะ เข้าไปเลย หลังจากนั้นค่ะก็ให้มาเลือกคลิปวิดีโอนะที่เราต้องการนำไปใส่ซับไตเติลนะคะครูเฟิร์นก็จะเลือกคลิปนี้ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้มาที่คำว่าเริ่มต้นค่ะ เขาก็จะทำการใส่คำบรรยายที่เป็นซับไตเติลนะคะ ให้กับวิดีโอของเรานั่นเองนะ ซึ่งครูเฟิร์นแนะนำว่าใครจะใส่ซับไตเติลนะคะ โดยใช้วิธีนี้นะ ควรจะใช้ไมค์นะคะ ที่มีเสียงทำให้วิดีโอของเรามีเสียงที่ชัดเจนนะคะ เขาจะได้สร้างคำบรรยายมาให้เราแบบชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีผิดพลาดเลยนะ ค่อนข้างผิดพลาดน้อย ถ้าผิดพลาดตรงจุดไหนเราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยนะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจะเห็นนะคะว่าซับไตเติลนะอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นลองเปิดให้ฟังนะว่าคำอะตรงไหมนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาสอนการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรแบบนี้เลยค่ะ อย่างเช่นจังหวะของคลิปเรานะคะ ที่มีแบบจังหวะหัวเราะ ห้าห้าห้า แบบนี้นะคะ การใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวอักษรเหมือนวิ่งวิ่งออกมานะคะ เพิ่มลูกเล่นความน่าสนใจให้คลิปทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะคำค่อนข้างตรงหมดเลยนะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเขาสูงไปนะคะ ก็ให้เรามาจิ้มที่แถบใดแถบหนึ่งนะ แต่ครูเฟิร์นจะจิ้มที่แถบแรกนะคะ ตรงนี้นะ นี่เลยจิ้มไปเลยนะคะ เนี่ยจิ้มที่แถบตัวอักษรด้านล่างตรงนี้นะคะ พอจิ้มปุ๊บเขาก็จะขึ้นกรอบขึ้นมา ให้เราขยับลงนะคะปุ๊บอ่ะพอเราขยับลงเรียบร้อยนะคะอ่ะครูเฟิร์นกดถูกนะคะ ลองเล่นไปดูนะคะ
สำหรับในวันนี้นะคะ
เห็นไหมคะ เขาจะขยับลงมาให้เรา ให้เขาอยู่ในระยะเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันนะคะ ความสูงต่ำเท่ากันนะ โดยอัตโนมัติเลย เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆนะคะ และถ้าเกิดเรานะอยากจะทำการใส่เอฟเฟกต์อย่างอื่นนะคะ มาดูตรงนี้เลยก็จิ้มไปอีกนะคะ ที่แถบตัวอักษร หลังจากนั้นมาที่สไตล์ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกสไตล์ได้เลยนะคะ อย่างเช่นนี่ ตัวสีออกน้ำตาลน้ำตาลขอบขาวนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ หรือว่าจะให้มีกรอบก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะสามารถมาปรับได้ตรงแถบด้านล่างนี้อีกนะคะ อ่า พื้นหลังเราต้องการแบบไหนนะคะ เราปรับได้ สมมติว่าครูเฟิร์นอยากได้พื้นหลังสี อ่ะ สีฟ้าแล้วกัน เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนตัวอักษรได้ไหม ได้ นี่ไปที่ข้อความ เปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ อ่ะ เป็นสีชมพู เห็นไหมคะ ได้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดถูกค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาสอนการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษร
เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ เพื่อส่งออกไปไว้ในอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะคะ เราก็สามารถนำคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปใช้ได้เลย ลงในแพลตฟอร์มต่างๆได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ครูเฟิร์นฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ